สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับอ่า วันนี้ช่วงค่ำๆมีครับ
ยืมยืมเพิ่นได้แน่เลย
พาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยครับ
ยืมพ่อเพิ่นแน่เพราะว่าเพิ่น
เขามี อาจารย์วูดดี้ได้
อุปกรณ์เสริมครับ
อุปกรณ์เสริมมาครับ
อุปกรณ์เสริมจานจานแซกกำลังจะเอาขึ้นนะครับเอาขึ้นตอนนี้
อ่า อาจารย์วูดดี้เป็นคนแกะอาจารย์แซกเป็นคนเอาขึ้นวันนี้ <laughs>
อันนี้วุฒิมือแซกนะครับ
เออครับผม
อาจารย์แซกมือมิกครับ
เออครับผม โอ้ได้ได้เสียมาตั้งแต่นี่ครับ
อันนี้เสื้อเพี้ยนของไอ้พี่แม่นมณีวันครับ
อื มพอไปไปเล่นดนตรีแล้วเพิ่นเพิ่นได้ให้เสียมาบ่ครับ
แม่นครับ
อืม โอ้ยอย่างนี้กองไงเลยครับเนี่ย
มันหลายสั่นขนาดเลย
อืม
แกบอกอีกสั่นนึงเนี่ย
ครับโอ้โอ้บ่แม่นบ่แม่น
เอาเตีย โอ้นี่โอ้บันไดแท้เนาะ
โอ้ นี่ครับ
ผู้ใดเก็บปลั๊กไฟบ่
ปลั๊กไฟเพิ่นเอาไปต่อขึ้นไหม ของเพิ่นของเพิ่น ไล่ไปไหมอาจารย์
นี่ครับ
อ๋อ
ขยายรุ่นนี้นี่สิเป็นขยายรุ่นเอ่อ เป็นเป็นตัว เป็นตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับ
อ่า อ่า
ราคาราคา
อืม
ราคาก็ประมาณดีที่สุดด้วยกันละครับ
อืม
เอามาเสริมทับของไอ้หน่วยหนึ่ง
อื
ของของระบบเสียงของหน่วยหนึ่งนะครับ
ม ครับผม
โอ้ย นี่นี่ครับ
อืม
อาจารย์แซกมือมิก
ครับครับเพิ่นให้เป่าอยู่ครับ
เนี่ยครับ
เพิ่นไอ้เป่านี่บ่แม่นเป่าแซกนะครับ
บอครับบอครับ
เป่าหยังครับ
เป่าฝุ่นครับเป่าฝุ่น
อ๋อเป่าวนนะครับ
ได้ยัง เอาขึ้นเลยเด้อ
นะครับอาจารย์นั่งกับแผนกต่อไฟนะครับต่ออยู่บนมือ
ต่ออยู่เบิดมือครับ
<laughs> เออ อืม เอาไปไปถามสางนะครับ สวัสดีครับสางนายสางครับวันนี้เป็นยังไงนะครับ
ครับผมโอ้แอร์แดกครับวัน
นี่
มาหน่อยเล่นตม
สภาพนะครับ
นี่สภาพโอ้ย
เดี๋ยวย้อนอาจารย์บอสเนี่ยนะครับผู้มุด หน้ามุดหลัง
สายไล่สายสายไล่ก็เห็นใหม่เบิดแล้วครับ
อ่าเรียบร้อยมาเนาะนี่ครับ มาเบิ่งฝาข้างครับมารีวิวจังหน่อยครับ
รีวิว ฝาข้างรถแห่
มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ เนียนเก็บเลยบ่ครับอันนี้
เรียบร้อยครับ
ตะกี้มันมันสิบ่เข้าล็อกมันเนาะ
ไอ้กีมันตกครับเป็นว่าเนี่ยว่า
นี่ครับมันมันตกแล้วก็นี่ครับรอยมันงัดยามนั้นเนาะอืม
มันตกเนาะ ไว้มันงัดไว้มันงัดสีบอดี้รถ
ครับ งานฝาข้างนี่เนาะ
แมน
เอากะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแก็บมิด
เออ
เดี๋ยว
อ่า
ช่วงว่างๆจังเลยช่วงคักๆสักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรถเขาอูเก็บสีไหม
อ๋ออาจารย์บอสสิเฮ็ดฮอดสีเองเลยบ่ครับ
ครับ
<laughs>
เขาอูพุ่นแล้วครับเขาอูใหญ่พุ่นแล้ว
เออเอาเขาอูเนาะเอาเนี่ยนะครับ
สีมันแตกมันหยังเนี่ย
เอามันก็ นี่ ใช้งานมาหลายปี นะครับ อากาศเรียบร้อยครับโดยช่างบอส
โอ้แก่แรกครับ
อืม
ถอนครับเหมือนแรงถอน
อ่า
แก่เมื่อย มาเลยเงียนเด้อบัดจัดจัด
แซ่น้ำเลย
การแซก การแซกได้กินลองบ่ ต้องลองลองบ่ข่อยถอดสายไล่หลายสิ่นอยู่ข่อยจำบ่ได้ว่าอันใดมันสิ่นใด
นิดนิดไป
บ่ก็ถอดอันนี้คือเสียบคือเสียบเพราะไอ้ซื้อว่าอันสิ่นใดมันดังอีหยัง คือเราข่อยสิไปเสียบใส่อันของมันน่ะแหม กับเสีย พี่บ่ การแซก โอ้โหการแซกข่อยใส่ใส่เสียไว้ใส่เสียนึงเด้อ ว่านบ่แม่น
อ้างอ้าง
ว่าน
อ่า
เจ้ามีอยู่ข่อยบ่หัวมันเป็นสิ่งใด
บรรยากาศช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับ
แล้วข่อยเสียบเพาะเบิ่ง
นี่เวทีก็กำลังปรับปรุงใหม่นะครับ
ต้นทางต้นทาง
อืม
คือว่าเปิดไฟ
คนครับโอ้ลำแพน ลำแพนกับไปอยู่กันโคราชนะคนนะครับ นี่ เดี๋ยวย้อนอาจารย์นั่งครับงานนี้ครับ พอนอนหัวจะตื่นแล้วหัวตะมาเนี่ยนะ
วาย
เอาเดี๋ยวเขาเรียบร้อยแล้วก็ล้างรถนะครับล้างรถซอยกันนะครับ โดยทีมงานพลังวัยรุ่นจีกระตือกนะครับ
ที่กระตือแบนครับ
<laughs> นี่ก็คือ เพิ่นจัดมา ตัวเสริมนะครับมาขับแหลม นะจากรุ่นนี้อย่างเงี้ยนี่ครับโปร โปรอย่างเงี้ยนี่ครับ อืมโอ้หน้าจอดิจิตอล ครับเอารอชมรอฟังเสียงกันครับว่า เออ สิเป็นอหย่างนะครับ นะครับ อันนี้ก็กำลังเคลียร์ภายในนะครับ เพื่อจะเอา power ขึ้นมานะครับ โดยอาจารย์แซกแล้วก็อาจารย์วูดดี้นะครับ
แต่ผู้ที่มือแทรก
ตอนนี้กำลังมามาหัดมิกอยู่ครับ
เออเอาสิ
ตอนนี้กำลังมาหัดมิกอยู่ครับ
อ๋อ
เพื่อดังคือเขาเจ้า
อาจารย์วุฒิในกระในที่เป็นกระแสเนี่ยนะครับ
บอบอแมนครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อครับผม
คนละคนคนละคน อันนี้หลวงปู่อาจารย์บุญหลวงปู่สิงห์ทองครับ
อ๋อ
ลูกศิษย์หลวงปู่สิงห์ทองครับอ่า
อืมครับ
ตอนนี้กำลังมาหัดมิกอยู่ครับ
ครับ
แซก
เพื่อดังคือคือเขาเจ้าอุ้ย
เอเช้าเอเจ้าที่ว่าเช้าเช้านั่นเจ้าเฮ็ดไว้อยู่
โอ้เล่นซื่อๆนะครับ ผมบ่อยากดังในทางที่ผิดหรอก
เฮ็ดไว้แล้วบ่
เออ เออเป่าแซกนี่ก็ดังแน่ครับอีกเล็กน้อยนะครับ
บ่เล่นซื่อๆครับ เว้าเว้าพ่อได้หัว
ที่ว่าเจ้าสิเอาให้เช้านั่นให้ข่อยไหมใส่เสียบใส่มิกไหม
คันบ่เอาผัวก็เหี่ยวเฟืดเขาเจ้าว่า
อืมครับผม
แค่นะ
บ่แม่นบ่แม่นไอ้ เศร้าเศร้าอันนี้แหมเศร้ารถนี่แหม
ไล่สดนะ
เออ
เสาเมียนปะ
ฮะ
สายมันมันต้องไล่สายเลย
ข่อยมีมีข่อยมีข่อยมีสายอยู่แต่ว่าเจ้าเฮ็ดช่องไว้ให้บ่
เอามาแล้วเอามาหมดเลยนี่ได้ช่องมันอยู่นี่ดิ
เอามาดันเขา
นั่นล่ะคันช่องมันเหลือเออข่อยมีสายอยู่
อ่านี่ครับ
เหลือนี่นี่มีเลย
อยู่หันอยู่หันตัวแม่นบ่
ก็สิดันเขา
อ่ะเอาดันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
แม่นข่อยจะไปลองใส่เสียไปสองห้องเสียไปสองเบิ่ง
นั่นเลย
เพราะว่าเสียสด
อ่านะครับก็เป็นบรรยากาศช่วง เย็นๆนะครับ เอากะฝากพี่ฝากน้องครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จนะครับ รถแห่ลำแพนรถแห่สาวน้อยนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ รวมไปถึงพี่แมนมณีวันนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเอามีการมีงานก็ สอบถามราคาสอบถามคิวงานได้เลยนะครับ นี่ แบรนด์นี้ไม่มีผิดหวังนะครับ เอา จังใดคลิปนี้ก็บ่าวเบียร์ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังอัปเดตเดี๋ยว ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งใหม่นะครับ สำหรับ อ่าก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ <laughs> อ่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามกดถูกใจให้กำลังใจ นะครับคนทำคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเฮ็ดคลิป ลงซุมื้อซุมื้อนะครับบ่บ่บ่ให้ขาดนะครับเมื่อกี้ก็มีแต่ไลฟ์สดเนาะ อ่าอย่างหน่อยก็มื้อละคลิปสองคลิปนะครับต่อไปในการทำงานหน้างานของเราเอาจังใดคลิปนี้บ่าวเบียร์ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ